ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
จริงอ่ะตอนนี้ตะกร้าฮอตเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วใครยังใครเพิ่งผ่านเข้ามากดได้เลยเธอ
สีน้ำเงินจึ้งมาก
เออพี่นีด้า
ล่าสุดลูกชายจะเอากดเรียบร้อยแล้ว
แล้วลูกชายใส่เวล
อันเลิศคิดถึงโมเดลไปปลุกโมเดลดิ
เลิศ เออไปบุกมาเดินมาช่วยขายดิ
ไม่ได
พิมพ์ไปปลุกโม้เดลดิ
เดี๋ยวจะ
ยาย
กลายว่า
แม่ให้หนูมาช่วยงานอะถ้าหนูไม่ช่วยหนูลงไปแล้วเอาพิมพ์ขึ้นมาแทน
นอนจะยังไง
ไปยายหนูไม่ได้เรื่องเลยลูกหนูไม่สามารถช่วยงานอะไรแม่ได้ทั้งนั้นไม่โอเครอกินอย่างเดียว สุดยอด ไปลง กลับมาเป็นหมาธรรมดาเหมือนเดิมสามัญชน เอา
ร้อนว่ะ
พิมพ์มา พิมพ์
อาพิมพ์มาขายของ
พี่พิมพ์พี่พิมพ์เลย
กดได้เลยนะคะเธอเคาะใจให้ถึงห้าแสนเร็ว พี่บุ๋มทำไมคนแบบนี้คะฮะ คืออะไรอ่ะอ๋อทำไมเป็นคนแบบนี้น่ารักอ่ะ
อืม
คือพิมพ์ตกนิดนึงชีวิตเปลี่ยน
อ่านอ่านตก
อ่ะเออไม่เขาพิมพ์ตกหนูก็อ่านตามเขาพี่เอออะไรไม่รู้
อ๋อเขาพิมพ์ตกเหรอ
พิมพ์ พิมพ์ตลกมากเลยอะ ดูดิ อึกอึกไหนไหนดูดิ ติดไหม ตืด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 
เห็นไหม
นี่ พิมพ์ใจเห่าเป็นไหมโหนางตัวดี
หนักเลยจริง
พิมพ์เป็นไง พิมพ์มีความเห็นว่าไง พิมพ์นิ่ง พิมพ์ช็อต พิมพ์ช็อต หมาชื่อเหมือนกันเอ้าหมาชื่อพิมพ์ใจเหรอ เห็ด กรอบอบแห้งกดได้ที่ไหน
ไปเพจเขาเลย
พี่จุ๋ม
หือ๋อ ไปร้านค้าเขาสิ
หาก่อนของหนูก็มีอยู่ในนี้เดี๋ยวกดเดี๋ยวปักให้
มีป้าปากไหมเออ อุ้ยฮอตจะแปดร้อยแล้ว รีบๆเลยทุกคน
แต่เธอไม่จ่ายตังค์กันเธอกดกดกดจนเฉยๆนึกออกปะ อาเห็ด อืม
เขายังเลือกแบบเขายังซื้อไม่ไม่หมดไงคุณบุ๋ม
พิมพ์ใจเรียบร้อยจัง
อุ้ยเห็ดวันนี้เขาลดเยอะเหอะ เหลือห้าร้อยกว่าบาทเองวันนี้
ก็นั้นก็เท่าไหร่
หกร้อยกว่า
ลำไย
มันจะไปขี้นะสิ
เอ็นดู
ยังไม่ฉี่ตรงนี้หรอก
เธอว่ามันแสบตาไหมมันพิบปิบปั๊บปิบเออแต่คริสต์มาสมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยเวลาธีมเป็นแบบช่วงคริสต์มาสอะ
หนูชอบมากแล้วหนูชอบไปแบบ
มันเป็นเทศกาลที่น่ารักนะ
พวกละ เออมันเป็นเทศกาลหนูชอบคริสต์มาสมาก ชอบไปดูพลุชอบ
ฮาโลวีนไม่ค่อยเท่าไหร่
ชอบมูดเออไว้ไม่
เนาะมันเป็นมันเป็นเทศกาลที่เลอะเทอะ
น้องมีเยอะมากค่ะ
ใช่
บ้างนะคิว
น้องมีเยอะ
ชอบคริสต์มาสมาก
ขอดูพี่จุ๋มค่ะ
มันดูแบบ หื
ขอดูพี่จุ๋มค่ะ
ไฟเขาคือคริสต์มาสมันจัดไฟสวย อากาศเย็นลงนิดนึงอย่างเงี้ย แล้วหล่อนไปหล่อนไปเกาหลีด้วยดิ คนเกาหลีต้องแบบ
ฉันไปยี่สิบเก้ายี่สิบแปด
ก็ปีใหม่พอดีเนาะ
ก็ก็ปีใหม่ไงคนเกาหลีจะแบบซื้อที่ไหนคะเนี่ยเออซื้อที่ไหนคะเนี่ย
เอาไปถ่ายรูปเนาะ โอ้หิมะตก
ไปใส่กับพี่พีชสองคนแล้วพี่พีชก็จะให้วาดรูป
หิมะตกยังวะ
<laughs> รูปรูปเป็นการ์ตูนใส่เวลสองคน
ปีใหม่หิมะตก
สึกตกไหม
ไม่รู้
ยังไม่
หนูไปเกาหลีค่ะ จองแล้วไปเกาหลี
น้องงงมากตอนแรกว่าฉันจะไปญี่ปุ่นไปจูงอะไรกัน
ให้พี่เก่งใส่ด้วยเขาบอก
นี่เก่งไม่ออกกอง
นี่เก่งมาหันหลังสิ
กดได้เลยเธอใครที่ใส่ตะกร้าไว้นะ
มีเรื่อยป้อยรอยรอยเปื้อนนิดนึงไม่รู้จะซักออกไหมพี่เก่งเสื้อมีรอยเปื้อนนิดนึงไม่รู้จะซักออกไหม
เสื้อไหนคะ เสื้อขาวเหรอ
ทำไงคะพี่เก่ง
ใส่เฮเตอร์เลย
คือตัวไหนครับ
ตัวแก้มพีทค่ะ
พี่จุ๋มจิ๋วมาก
อ๋อลองซักขยี้น้ำก็ได้ลูก
อืมใส่เฮเตอร์ค่ะจิ้มเฮเตอร์นิด
ถ้าถ้าไม่ออกเดี๋ยวมาว่ากันนะ
เออถ้าไม่ออกเย็นให้
นึง
ถ้าไม่ออกทักมา
โรแมนติกเวลาอยู่กับผู้แสงระยิบระยับสวย
จะปีใหม่แล้วเอาไปเคาน์ดาวน์นะคะ
เขาบอกว่าหาชุดซันเขาบอกว่าหาชุดซันต้าให้พี่เก่งใส่คงจะน่ารักมากคู่กับพี่จุ๋มเดี๋ยวหนูลง
เสริมเสน่ห์
อ่ะ ไอ จี Story ก่อนนะ ของพี่บุ๋มอะ
โดนปลดระวางแล้วเหรอ
ใครที่ถามนะคะว่าเวลคริสต์มาสของพี่แก้มซื้อที่ไหนนี่เลยเจ้าของแบรนด์เจ้าของบริษัทเขาส่งให้พี่บุ๋มไลฟ์สด
อยู่เรื่องปลดระวาง
ปกติเนี่ย สองร้อยกว่าบาทวันนี้เอาไปหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคลิกไลฟ์สดตอนนี้แล้วจ่ายเงินเท่านั้นเดี๋ยวปักลิงก์ให้เลยน่ารักมากปรับไฟได้ด้วยแล้วงานดีมากเธอดู
ลำไย ลำไย
ไปเข้ามาตอนนี้เลยนะคะที่ TikTok
อยากอยากแล้วเหรอยายมา อยากแล้วมาพี่จุ๋มเอาเข้ามา
คืออยากขึ้นหาพี่บุ๋มมาเหรอ
เออเขาอยากขึ้นแล้วมาพิมพ์ตกรอบ เอออันนี้นี่มันอะไรอันนี้มันเป็นอะไรอันนี้มันตัวอะไรอะไรพิมพ์ไม่ผมหนูตลกจังอะลูก พิมพ์ดูหน้าดูหน้ามันดิ พิว
อืมเป็นซึงหงอคง
ปุ๊บปี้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 ปุ๊บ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 
โอ้ยน้ำตายายเหม็นมาก
ใช่น้ำตายายเหม็นมาก
ทั้งหูนะมีแต่หูเหนียวเนาะ
อ่ะเร็วกดตะกร้าเร็วแม่
ตึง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 
หรือใครจะซื้ออะไรเพิ่มวันนี้นะคะ
น้องน่ารัก อยากรักพิมพ์ใจกลับบ้านยายขู่แล้วอยาก
ไม่ได้ขู่ไม่ได้ขู่
อ่ะยาย
อันนี้เล็กอ่ะใส่ใส่หูให้ไงคุณบุ๋ม
ปล่อยเลยยายายอีตามน้ำตาเหม็นนะลูก
โอ้ยหากิน
ขายน้ำพี่พีทได้ก็มีอยู่ในตะกร้าปะ
ในตะกร้าไงเธอ
มีไงตะกร้าเธอตะกร้าที่ห้าค่ะตะกร้า
โอ้ยผมพิมพ์
ตะกร้าที่ห้าเลย
อันนี้ไม่ได้รัดผูผูเขานะเขามีปลายผมเขานะคะ เดี๋ยวจะบอกว่ารัดผมน้องน้องไม่เจ็บหรอคะ น้องไม่เจ็บค่ะ
ปักมาริเนตด้วยเนาะ
น้องไม่เจ็บนะคะ
ให้มาริเนตหน่อย หรือใครจะเอาวิตามินผมนะเดี๋ยวปักตะกร้าให้
ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ
เกลียดเสียงพี่จุ๋ม ร้อยสี่สิบ
นี่ อันเดียวก็ใส่ได้ไอคิว
ใช่อันเดียวก็ใส่ได
นี่ไงเป็นเกาะอกไป้เลยนี่เห็นปะ เธอนี่ใส่เป็นเกาะอกใช่ไหม
น่ารัก
นี่เราแต่ว่าเราต้องหาใส่เสื้อที่มันโทนแบบ สีเขียวๆนะ
ผูกคางใยพี่บุ๋ม
นี่ไงผูกแล้ว ตะกร้าไม่หายตะกร้าอยู่
ตะกร้าอยู่ฮอตเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วแม่ใครยังไม่จ่ายเงินจ่ายเลยตอนนี้มีคนจ่ายเงินแค่สองร้อยหกบ้านหล่อน
เขายังเลือกสินค้าอยู่หรือเปล่า
หล่อนอยู่ในตะกร้าจบไลฟ์มันร้อยเก้าเก้านะ
เธออยากได้อะไรอีกเธอบอกเดี๋ยวฉันจะปักตะกร้าให้
เออเดี๋ยวจะไล่ขายให้สคงสครับคอลลาจงคอลลาเจนวันนี้ขายได้หมด
เขายังแบบ
ลูกค้าน่ารักฟรีสไตล์
ยายเขียว
อุ้ยยายมองหนูดูดิ
เช็ดน้ำลายหน่อยลูกบางทีน้ำลายหนูก็แบบ
เราตกไฟมากเขาอยู่เยอะดูดิ น่ากลัวเหมือนกันนะ
คิ้วไปใส่นี่
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ อยู่
ให้มันมีสีสีแบบ
สครับค่ะมันไม่มีโปรดิของบิวอะ
เออ ใส่เป็นเกาะอก
อะสครับนางร้ายไหม
เออ
ถ้าสครับนางร้ายหนูให้ไปวันนี้ไป ซื้อหนึ่งได้สองไปพี่เก่งอยู่ไหนปะเนี่ย
รอด
ซื้อหนึ่งได้สองสครับนางร้ายปะ <coughs> สบู่เหลือ เหลือเก้าสิบห้า
ซื้อหนึ่งได้สองนี่เก่ง
สบู่เหลือเก้าสิบห้า
อะไรนะ
เออ
เอ้ย
อะไรนะพี่จุ๋ม
สบู่เหลือเก้าสิบสครับนางร้าย
ซื้อหนึ่งได้สองสครับนางร้าย
ซื้อหนึ่งได้สองถ้าใครซื้อไป
สครับนางร้าย
มีอะไรบ้าง
ใช่ไหมคุณ
ฝากติดเวลไปด้วยนะ ซื้อเวลติดไปด้วยนะ
สครับนางร้ายสครับนางร้ายซื้อหนึ่งได้สอง
วันนี้สบู่เหลือเก้าสิบห้าบาทไป
อะไรนะพี่จุ๋มยืนนิ่งๆใช่ไหม
อยู่ในพุ่มไม้ หิวหมองวะ
เออหนูหมองมากเลยอ่ะหนูโดนเล่นของแล้ว
สงสัยว่าตาดำมาก
<laughs> ไปเรื่อยละ
หนูเหรอ วันนี้หนูไปทำหน้ามาพี่จุ๋ม
เก่งอันนี้มัน
เอาเหรอ
ใช่
ช่วยกินหน่อยดิเอแคร์
อะไร ได้ค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
หนูของหนูเองด้วยหนูกินไปแล้วส่วนหนึ่ง
นะฮะ
วันนี้ไปรีดอันเทล่ามา
เออแล้วก็
มันจะเสียไหม
กันแดดนะ
กันแดดซื้อกันแดดได้ซองไปด้วยได้กันแดดซองหนึ่งซื้อกันแดดหลอดอุ้ยมันเยอะออกมาพี่เก่ง
กันแดดได้ซองนะ
พี่เก่งช่วยกินได้ไหมล่ะ
ได้สิ
พี่จุ๋มเหมือนอยู่ในพุ่มไม้
จริงหรือเปล่า อืม
กันแดดแต่ช่วงนี้พี่นี่ตลอด
พวกเธอไม่เล่นจับฉลากกันเหรอเธอกดเธอกดแล้วเธอก็ซื้อกันด้วยนะ
จริงๆ
ก็ไปใส่น่ารักออกมีธีม
เออมันน่ารักมากมันน่ารักจริง
จบละ
ปีใหม่ปีเหมือน
สบู่ได้ก้อนเดียวสิ เก้าสิบห้าบาทแล้วโดนหัก
โอ้โห
TikTok อีก TikTok แล้วโดนหักทีหลายหมื่นเลยนะพี่จุ๋มมืดไป
เฮ้ย
คุณเป็นใครคะ
โบมันยังไงวะ
คุณคือใครคะ
อ๋อมันต้องอยู่ฝั่ง
ฉันเป็นต้นคริสต์มาส
คุณแย่งมันต้นคริสต์มาสกับฉันเหรอ
พี่แอมน่าจะป่วยนะพี่โทรไปเสร็จปุ๊บเขาโทรกลับมาเสียงขึ้นจมูกเวอร์
ก็ติดคิวเลยถ้างั้นอะ
หา
เสือติดฉันแล้วอะ
ใช่หรอ
อืม
ไม่เสือเป็นตั้งแต่วันนั้นแล้ว นางเป็นอยู่แล้ว
อะไรคะพี่เก่ง
หาไอ้ไรแค่ติดปาก ปากพี่
วิ ทำไมหัวเราะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
พี่เป็นคนร้าย
แล้วแกไปไหนอะ
ฮะ
แกจะไปไหนอะ
ปล่อยพี่ไปตามของพี่เนาะไปตามทางของพี่
น่ารักว่ะ ดูเป็นชะนีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ไม่โอเคเลยอะ
น่ารักน้องคิวเนาะ
น่ารักเนาะ
ตะกร้าแปดมีโปรไหม
ตะกร้าแปดคืออะไรอ่ะ
ลำไยน่ารักที่สุดในโลกโอ้ยไม่มีเธอน้ำแร่เออ
ตะกร้าแปด
น้ำน้ำวิตามินพี่พีทอะ
หา
พี่พีท
น้ำมูกไหลทั้งวันงงมากเสือบอกเสือเป็นตั้งแต่วันนั้นแล้วเธอใส่แมสแล้วเธอซื้อจมูก
วิ
เสือหน้าที่เสือแต่งสวยไหม
คิวเอาปีกมันขึ้นไป
ไหนคะ อุ้ยน่ารักอ่ะเป็นเกาะอกเวอร์
เอาปีกมันขึ้นไป
ถ่ายรูปตอนนี้น่าจะสวยนะ
ใช่ปะ
นี่
ให้เก็บไว้ด้วยสามคนได้ไหม เอา
อย่าพึ่งได้ปะล่ะ
เอาก็ได้ช็อตเกิน
ไปคนเดียวก่อน อุ้ยสวยนั่นน่ะ
จริง
ในน้อมเซฟไปน่ารักกับตลกด้วย
ใคร save ไว้
ในดอม
น่ารักเนาะ เดี๋ยวไปปักคลิปเลย เดี๋ยวไป save
ปากสิ
อันเนี้ย
ต้นคริสต์มาสหรือฮาโลวีนพี่จุ๋มเขาถาม
อืม
หืม
ก็มันตกไฟอยู่ข้างหลังอ่ะ
คริสต์มาส
เอาเราไม่มีรูปสามคนเลยเหรอใจร้ายจัง
ดู
เขาไม่อยากถ่ายรูปคู่กับเรา เสียใจ
ปล่อย นี่ เอาปีกมันขึ้นก็น่ารักเนาะดูดิ คิวมันที่จริงอันนี้เขามันได้เป็นตัวเลยนะเอามาเอามาร้อยข้างหลังอย่างนี้ใช่ปะ
เออ
แล้วก็ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
จริง
เห็นไหมมันได้เป็นตัวเลยแค่โบเดียวหนูไม่ต้องซื้อสองอันเลย
น่ารักมาก
เดี๋ยวลองถ่ายใหม่ก่อน
เธอไม่ต้องซื้อสองอันเลย
แต่งหน้าแบบนี้สวยจริงค่ะ อ่านคอมเมนต์ก่อน ทาปากให้พี่จุ๋มด้วยค่ะ เหมือนสาวน้อยในตะเกียงแก้วเลย เออ ภาคไหนดีล่ะ
ในกล้องสวยกว่า
เออว่ะ กลัวแล้วพี่จุ๋ม
หืม
ก็ข้างหลังมันตกไฟ เสือบอกว่าสรุปสิบเจ็ดกี่โมง เขาบอกฉันว่ายังไม่รู้
ปากดำเนาะไปทาดิฟก่อนนะ
โอ๊ยไม่ถ่ายไม่ถ่ายละ
ฉันถามให้ฉันถามให้ฉันฉันถามให้เสือแล้ว
สวยไม่พอเลิก
พี่บุ๋มบอกว่ายังไม่ทราบสิบเจ็ดใช่ไหม
ความสวยมันยังน้อยเกินไปพอละพัก
อ่ะตอนนี้ตะกร้าจะแปดร้อยฮอตแล้วนะ ให้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าก่อนเดี๋ยวพี่จุ๋มจะให้หลวยหุย
ใครเอาอ้าวยายน้องถอดเองเหรอลูกไม่ดีเลยยายเป็นเด็กไม่ดีเลย
วันนี้สครับพี่บุ๋มนะคะตะกร้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรออ๋อแบบแบบโกคีซานาซื้อหนึ่งได้หนึ่งซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่ง
ลิปที่หนูใช้ไม่มีค่ะถ่ายรูปให้พี่พีทดู
เฮ้ยตรงนี้เหนียวอะไรอ่ะ
พี่พีทเขาไม่สนใจเลยแกเสียใจมาก
คิวทำเป็นเสื้อ
พี่จุ๋มเขาอะแดปเก่งนะ
พี่จุ๋มเออ
เขาเป็นเสื้อจริง
หรือหนูไปทำเป็นเสื้อบ้างไหม
เออเอาไหมไปใส่เกาะอก
นี่ไง
ก่อนที่ชุดนี้จะพังหมด
แล้วก็ทำ ใช่
เธอไปใส่เป็นเสื้อดีนี่ไงเห็นปะคุณไปใส่เป็นเสื้อไป
ยังไม่ได้ถ่ายรูป
จริงยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
จับหมาไว้หน่อย
เนี่ยเดี๋ยวเอาเซตเนี้ย
นี่ฉันใส่เป็นเสื้อเห็นปะ
เดี๋ยวเอาเซตเนี้ยแหละทำคริสต์มาส
พี่จุ๋มจับปะ
อุ้ยเหมือนคนท้องมานี่
กดได้เลยเดี๋ยวพี่บุ๋มไปเอาชุดมาเป็นอะแดปก่อน
นี่เห็นปะ
อุ้ย
ใส่เป็นเสื้อเกาะอก
ยายอันนี้ของยายปะยายช่วยขายของหน่อย
กดกดกดร้อยสี่สิบเก้าบาท
เอา
อุ้ยทำไมปากดำจังวะคิว ไปทาลิปมา
ไม่คือต้องหนีบตรงไหนของน้องหรอ
นี่จับผมมาใส่
นี่เรียกว่าผมแล้วใช่ไหม
เอออ่ะไปเลย
ฮะ
ไม่ได้ไม่มี
ฮะ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ใส่เสื้อยืด
ลูกสาว
มันไม่มีกางเกงขาสั้นด้วยไม่มีอะไรเลย
อ้าวหลุด
เอาใส่ใส่ภาพตรงอกนี่ก็ได้
หนูอะ อ๋อรู้แล้ว
แล้วก็เอามาเข็มกลัดดึงไหมคุณบุ๋ม
อะไรอ่ะ
จบนี่ไง
เอ็นดูลำไยเมาไฟแล้ว
อ้าวพี่ก็แค่นี้ก็เสื้อไม่มีกางเกง
มามาเดี๋ยวพี่ทำให้
กดเลยนะคะปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเนาะ
อย่าพึ่ง เออ
คืออย่างที่บอกงานมันดีมากนะคะงานมันดีมาก
ถือไว้เดี๋ยวฉันเอาเข็มกลัดตรงนี้
มันไม่ใช่งานจากจีนเขาทำแบบ handmade เลยแก
จุ่มมาคนเดียวไปเยอะเลยอะ
คือเป็นเด็กวัยรุ่นที่เขาอยากแบบทำกันอะ
ฮะ ตัวเดียวเอง
ฮิวออกมาสิ
อุ้ยอุ้ยตก
มา
สบู่โปห้าก้อนมีอีกไหมหมดแล้วจ้า
ไม่มี นี่มันอันเล็กอะไม่เอา
คือใส่แล้วดูเนียนนีมากเลยนะ
เดี๋ยวเอาในหัวพี่ให้
เหมือนกินยาคุมมาแล้วร้อยแผง
เออ
อย่าดึงนะนี่เดี๋ยวถ้าเอาออก
เอาออกมา
เอาไปเลย
เอาออกไม่ได้กลัวเจ็บ
ไม่เจ็บจ้า
เอาไปเนี่ย
อุ้ยให้หนูให้หนูใส่ของลำไยเหรอ
อันเล็ก
นี่ไงคิวอันนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรใส่เลยอุ้ยพี่บุ๋ม
อุ้ยอะไรดู
เหมือนสาวจีนเลยอะไตน้องไตนางติงตาพี่บุ๋มสวยเนาะคือเป็นคนสวยคนนึงอะ
ใส่เป็นเสื้อได้
ขายแบบพี่พีทหน่อยพี่บุ๋ม
คือมีรูปเป็นซับอะ
คิวขายแบบพี่พีทดิ
คิวมาใส่เป็นเสื้อ
เฮ้ยพี่พีด่าหนูอีกอะชอบให้หนูโดนด่า
คิวมาใส่อันอันนี้ใส่เป็นเสื้อ
วันนี้ผมนะครับก็มีเวลคริสต์มาสมาขาย
ยายหันมองเลยเหรอ
คือตัวนี้มันน่ารักมากครับทุกคนดูนะครับนี่คือไฟเนี่ยมันปรับได้หลายระดับนะครับแล้วก็นี่เป็นสามชั้นเลยแล้วมุ้งเขาดีมากครับดูครับ <laughs> แล้วหนูหนูน่ารักหนูช่วยเขาขายดิ
ฮัลโหลครับพี่พีท
<laughs> แล้วนี่นะ
ยายเก่ง
อ่ะพี่พีเข้าชมอ่ะ
อันนี้นะ <laughs> บุ๋มแบบช่วยเขาขายก่อนดี
ยายเก่งโทรไปรายงานนะคิว
พี่พีทโทรมา
<laughs> นี่แล้วเขาเย็บขอบตรงนี้ให้ด้วยครับนี่ครับ ทุกคนนี่ดีแล้วตรงนี้เขามีพองๆตกแต่งน่ารักมากครับ
อุ้ยเอาจริงปะ มันต้องอันใหญ่เนาะ
<laughs> น่ารักมากครับทุกคนอันนี้คือแบบดีมากทุกคนต้องกดนะแล้วราคาดีด้วยครับวันนี้ร้อยสี่สิบเก้าครับ <laughs> หนูน่ารักอ่ะ <laughs> เจอเองน่ารักอ่ะ
โอ้ย
เข้าใจยัง อ๋อ
เจ้าใช่ปะ
อ่าเดี๋ยวพี่พีก็พี่ผมบอกให้หนูโคบเป็นพี่พีทอ่ะ เนี่ยชอบให้หนูโดนด่าแต่เว้ย
อ้าว
จริงไม่ได้ละ
แล้วบอกกลัวพี่พีท คือช่วยกดหน่อยคือถ้าโดน
แบบยาวค่ะเป็นแบบยาวนะยาวคุมแบบนี้เลยเป็นของผู้ใหญ่นะจะบอกว่าได้ราคาดีมากเพราะปกติมันจะไม่ได้ราคานี้พี่พีท
ใหญ่มาก ใหญ่จะใส่ ใหญ่จะใส่
ขา
ไอคิวว่าพี่พีทมันเลียนแบบเป็นพี่พีท
ใส่เสื้อได้เป็นตัวน่ะใหญ่จะใส่เสื้อได้เป็นตัวน่ะ
ว่าเล่นแบบว่าอะไร
มันบอกว่ามันซ้อมหรอมันซ้อมขายเป็นพี่พีทอ่ะแล้วมันก็ทำแบบเออเออหนูเอออย่างเงี้ย มันมาเกาะกระแสพี่พีทอีกแล้ว
ใช่เหรอ ไม่ดีเลยอ่ะ
หาเรื่องตลอดคือพื้นฐานเดิม
ยายลูก ยายเขาว่าพ่อน้องอะลูกน้องเลอใส่เขาเลยลูก
ทุกคนช่วยด้วยนะ
พี่พีกดหรือยังเวลอะ
อะไรนะ
กดเวลไปให้ดิที่โรงพยาบาลน่ะ
ใช่พี่พีทเร็ว
ได้ได้เดี๋ยวกดให้
พี่พีทเอาไปแจกโรงพยาบาล
เอากดเลยก็ได้
เฮ้ย
<laughs>
แล้วล่ะ
เราลองเลิกหัวเราะไหม
ฮะ
ไหนลองเลิกหัวเราะดิ
ทำไมเขาต้องเรื่องหัวร้อนด้วย
วันนี้พี่เขาบอกให้หนูบอกรักพี่พีกลางรายการด้วย
ใช่หรอไม่ได้ดูเลย
เขาเห็นเขาเห็นอยู่ที่ในด้อมตัดมาใช่ไหม
หนูก็เลยแบบว่าพี่พีคะหนูรักพี่พีนะคะพี่พีเชื่อไหมอย่างเงี้ย
ไม่เชื่อ
ใช่
ไม่เชื่อ
น่ารักอ่ะ ถ้าอยู่ในผับต้องสวยแน่เลยครับอยู่ในที่มืดอ่ะ
นี่เอาไฟออกมาเห็นไหมใส่กับ
โอเคพี่พี
นี่ไหม
ท
แต่ตอนนี้เวียนหัวไฟแล้ว
จ๋า
ช่วยหยุดนิ่งก่อน ทุกคนมันหยุดกระพริบได้นะ
อุ้ยลำไยน่ารักจังเลย
โอ้เห็นหน้าฉันไม่ได้บอกว่าน่ารักแต่เห็นหมาบอกว่าน่ารักจังเลย
ทุกทุกคนนี่คือลำไยนะถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับ
โอ้ เลิกก่อน ให้ขายของก็ขายไม่ได้ลำไยบ่ได้เรื่อง
นี่คือ นี่คือลูกสาวที่สวยที่สุดในบ้าน
โอ้
stop
ทุกคนเอาทุกค
จ้ะ
ร
ปากคุณแดงอยู่คนเดียว
โถจุ๋มเธอก็ไปเติมสิ ลิปเธอก็มีตั้งเยอะ
ดูเหมือนต้นคริสต์มาสเลยน่ารักจัง
เนี่ย เห็นไหมล่ะต้องมีคำว่าน่ารักจัง
เขาให้โบยาวดีเนาะ
จริง
ดูชุดหนูก็เป็นต้นคริสต์มาสเหรอ
คือ
ใช่
โชว์สิโชว์พี่พีทดิ
ขี้เกียจโชว์อะ
เอาช็อตเกิน
เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นอะ
อ่าโอเคโอเค
หรือว่าจะใส่ชุดนี้ไปที่เกาหลี
ใช่เออ ให้คนเกาหลีซะเอ้ยดี
เหนื่อย
ซื้อ
ไม่เอา
โอ้มีคอนเทนต์อะไรบ้างเหอะที่ต่างประเทศน่ะ
พักก่อน พี่พีทด่าคิวทีเหนื่อยจะพูดละ
คือปกติโดนด่าอยู่แล้วอยากให้เขาด่าเยอะ
ไปแล้วนะ
คือเอางี้นะตอนนี้มีเรื่องไม่สบายใจอยู่อย่าเพิ่งให้โดนด่าเยอะ
ด่าให้ฉ่ำๆเลยพี่พีท
bye bye ทุกคนเหรอหันไป bye bye ทุกคน ช่วยกันซื้อหน่อยนะครับ
อุ้ยคนขึ้นอุ้ยค่าเสียงพี่พีทอะคนขึ้นมาอีกแล้วอะ คืออภินิหาร
bye bye นะ
พี่พีทอะ คือมีจริงนะคะ
อภินิหารอ้าวเร็วใครจะกดนะคะสำหรับตัวนี้นะฉันจะบอกว่าราคา
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ